มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นนะครับ วันนี้ก็จะมีประเด็นที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็หลังจากที่โพสต์ไปนี่ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็น คล้ายๆกับว่าคือ ความรู้สึกของคนอุบลเรานี้จะมองว่าอุบลเรานี่คือมีความพร้อม หลายอย่างเหนือกว่าจังหวัดเพื่อนบ้าน
ครับ
ข้างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นยโสอำนาจศรีสะเกษนะครับ
อือฮึ
จะมีความภาคภูมิใจในความเป็นอุบลนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเผื่อบังเอิญว่าจังหวัดเหล่านั้นเขามีอะไรที่ดูยิ่งใหญ่ก็จะ เกิดอาการ บ่นกระปอกกระแปดครับบอกว่าเฮ้ยทำไมเราปล่อยให้จังหวัดอื่นเขาแซงหน้าเราไปได้ยังไงแบบนี้ครับ
อืม ทั้งๆที่เป็นจังหวัดเล็กกว่า
จังหวัดเล็กกว่าแบบนี้ครับ
อือฮึ
และทำไมเขาดูเจริญก้าวหน้ากว่าเรา
อืม
เหมือนกับเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องจังหวัดเดียวกันแต่ว่ามีด้วยกัน2ประเด็นครับ
ครับ
ประเด็นแรกก็คือว่าจังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัด จะว่าไปแล้วก็คือจังหวัด แม้จะพูดตรงๆก็คือถือว่ารองจากอุบลเรานะ
ครับ
ในแง่ของศักยภาพ
อือฮึ
คุณชลทิศเองก็อาจจะรู้สึกอึดอัดพอสมควร ตัวเองก็เป็นคนอุบล
<chuckles>
แต่ว่าภรรยาก็เป็นคนศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
จะพูดเต็มปากเต็มคำยังไงก็อึดอัดเหมือนกัน
เออ อา
จะบอกว่าอุบลเก่งดีกว่าศรีสะเกษก็ดูใช่ที่
แหมก็กระไร ๆ อยู่นะ
ดูกระไรอยู่ แต่บอกว่าถ้าเผื่อว่าศรีสะเกษจะเหนือกว่าอุบลก็ดูกระไรอยู่นะครับเพราะว่า
<chuckles> เออมันก็บ้านเกิดเจ้าของนะ
ตัวคนอุบลแต่ว่าเมียเป็นคนศรีสะเกษครับ
<chuckles> ครับ
แต่ว่าที่เรานำเสนอข่าวนี้ก็เพราะว่าเราก็ ไม่มองว่าใครเหนือกว่าใคร แต่เราว่านี่คือความภูมิใจ
อืม ครับ
ของชาวอีสานบ้านเฮา
ใช่ครับ
นั่นคือว่าจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้เขามีอายุ 238 ปีแล้วครับผม
83 แล้ว ทำไม
238 ปีครับ
อ๋อครับ
ของจังหวัดศรีสะเกษครับ และเขามีการเฉลิมฉลองครับ อย่างยิ่งใหญ่เลยครับผม
ครับ
อย่างยิ่งใหญ่เลย ทีนี้ขณะเดียวกันนะครับ ผมก็อยากจะพูดถึงประเด็นการเฉลิมฉลอง เพราะว่าเขามี รัฐมนตรีด้วยนะ
อืม
เป็นรัฐมนตรีไม่ใช่ระดับเกรด
รัฐมนตรี
C เกรด B เกรด
โอ้โฮเจ้าของเงินของประเทศเลยนะ <chuckles>
A เลยนะครับ ก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ
ครับ
แค่นี้หลายคนก็รู้สึก โอ้ย อุบลเฮากับจังหวัดสสเนาะ
อืมก็หลายกว่าหมู่ก็หลายกว่าอยู
ตั้ง11คนนะครับได้หลายกว่าหมู่
่
บ่มีรัฐมนตรีจักคนว่าซั่น
อืม
ศรีสะเกษนะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่าซั่น
ครับ
รัฐมนตรี2 คน3คนว่าซั่น
ทำไมล่ะครับ
จังได๋จังหวัดน้อยๆหนึ่งว่าซั่น
<chuckles>
นะฮะ อันนี้เราเป็นความภาคภูมิใจไม่ใช่ว่ามายุยงตะแคงรั่วสร้างความร้ายฉานเป็นงานของสื่อไม่ใช่นะครับโอ้ยลำพังเสนอข่าวบ่ปานใดแต่ว่ามาเว้าหันเว้านี่ยุให้คนตีกันว่าคุณนพรนี่เบิ่งเล่าสร้างความร้าวฉานได้นี่ว่าซั่น
ครับ <chuckles> เออ <chuckles> ไม่หรอก เราก็สะท้อนออกมา
<laughs> ครับ
<chuckles>
ผมขอเริ่มต้นจากเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ครับ
นั่นก็คือว่าเทศบาลเมืองศรีสะเกษเฉลิมฉลอง 238 ปีจังหวัดศรีสะเกษครับ โดยเชิญนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์คนนี้คือใครล่ะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับอดีตคมนาคมครับ
ครับ กระทรวงคมนาคมในยุคคสช.ด้วย
ครับ
และก็เป็นคนที่เรียกว่าคนอื่นนี่เขาก็เฮี้ยนกระหือรือนะครับ
อือฮึ
อยากจะเป็นรัฐมนตรีแต่คนนี้คือเข้ามาทาบทามและก็เหนียมอาย
อือฮึ
ตอบปฏิเสธด้วยครับโอ้ยบ่ค่อยว่ามันไหนว่าซั่น
ครับ ดีบ่
<laughs> ว่าจะไปบันไดได้ทันว่าท่าน ผลสุดท้ายก็มางอกัน
อะฮะก็ต้องไป
เอาซอยกับซอยท่านเอาบ่ยังดอกเพื่อประเทศชาติเอาซอยว่าท่านกลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านเทศบาลเมืองศรีสะเกษก็เลยเชิญท่านมาเป็นประธานในการเปิดงานเฉลิมฉลอง
นะ
238 ปีจังหวัดศรีสะเกษณบริเวณลานโคปุระมันอยู่หม่องไหนล่ะก็ลานโคปุระเนี่ยฮะ
ครับ ดูนี้น่าจะ
โอ้ยถามลูกเขยศรีสะเกษมันก็บ่ฮู้เรื่องอีตานี่
ที่ <laughs> ลานโคปุระน่าจะอยู่ที่เกาะกลางน้ำหรือเปล่าครับ
บ่เคย อยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับเฉลิมพระชนมพายุ
อ้าว ถ้าตรงนี้รู้อยู่
80 แน่เพิ่นโอ้ยแถไปอีกเลยตอนแรกก็อึกอักอึกอักอยู่โอ้ย
<chuckles> โอ้ย ลานโคปุระ <chuckles>
คือที่เกาะห้วยน้ำคำครับผม
อาอันนี้ชัดเจนไปปั่นจักรยานทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
โดยมีทางด้านนายวัฒนาพุทธิชาตินะครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับนำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจพ่อค้าประชาชนแล้วก็นางรำครับมารำกว่า
เท่าไรครับ
20,000 คนครับ
โอ้โฮ
มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยครับ นี่ท่านอาคมนะฮะเติมพิทยาภัยศิษย์ครับ
ครับ
มาร่วมรำนี้ 20,000 คนเลยครับ
อืม
ซึ่งงานดังกล่าวนี้จังหวัดศรีสะเกษครับได้ร่วมกับส่วนราชการและก็ภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องป้องปายชาวจังหวัดศรีสะเกษครับจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนก็คือถึงเมื่อวานนี้
ครับ
ตั้งแต่ 18 ถึง 22 พฤศจิกายนทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่เจริญรุ่งเรืองของเมืองศรีสะเกษหรือว่าเมืองดอกลำดวนครับ โดยเน้นกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมด้านศิลปวัฒนธรรมทั้ง 22 อำเภอของจังหวัดศรีสะเกษมีการจัดแสดงและก็จำหน่ายสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อในจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับ ทั้งนี้ดร.ฉัตรมงคลอังคสกุลเกียรติผู้ใดน้อนะฮะ
นายกเทศมนตรีตลอดกาลครับ
ครับ คนนี้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษครับ
ครับ
คือเขา บ่ได้มีสองฝั่งสองฝ่ายคือบ้านเฮาครับ
อืม
ห่ำหันกันบ่มีนะครับเขาเป็นพวกเดียวกันครับ
ครับ
ได้นำหัวหน้าส่วนราชการนะครับบริหารงานเทศบาลและก็ผู้บริหารสถานศึกษาพนักงานเทศบาลพนักงานครูและก็พี่น้องป้องปายในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษมาร่วมงานในครั้งนี้ครับ
โอ้โฮ
พร้อมนำคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเข้าชมทัศนียภาพของเมืองศรีสะเกษในมุมมองแบบ360องศาแบบ
นั่นไง
ยิ่งกว่าพาโนรามาครับณหอศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติครับเมื่อสักครู่นี้ครับนี่ดูสิฮะนี่
ครับ อืม มีจุดชมวิวด้วยนะ
ใช้ ใช่
ครับ
เพียงแค่ว่าไม่มีสกายวอล์กนั่นเองครับ
ใช่
นะฮะนี่มีจุดชมวิวด้วยครับแล้วก็นางรำกว่า
ครับ
20,000 คนครับ
โอ้โฮ
เห็นไหมฮะ นี่คือความยิ่งใหญ่ของเขานะฮะ
ครับ
ทีนี้ขณะเดียวกันที่นี้ครับก็ต้องบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์จริงครับ
อืม
คือเขามีงานจำหน่ายสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อด้วยและก็แน่นอนนะครับสินค้าโอท็อปเหล่านี้หน่วยงานที่ดูแลคือใครล่ะครับคุณชลทิศครับ
น่าจะเป็นใครล่ะครับ
หน่วยงานที่ดูแลก็เป็นทางด้านพัฒนาการสิครับผม
<chuckles> อาพัฒนา
กลุ่มพัฒนาการ
พัฒนากรพัฒนาการ
จังหวัดนะครับ
พัฒนาการจังหวัดครับ
เขาเองก็มีการนำเอาสินค้ามาจำหน่ายและก็ต้องนำเอาทางด้านท่าน
อืม
อธิบดีแหละครับมางานด้วยวันเปิดนี้ท่านรัฐมนตรีครับแต่ว่าเขาก็มีการโชว์งานสินค้าโอท็อปด้วย
อือฮึ
และก็เป็นประวัติศาสตร์ด้วยมีการทอผ้าเบญจศรีครับความยาวเท่ากับอายุของปีเลยครับ
ครับ โอ้ เท่าไรครับ
283 เมตรครับ
อื้อฮือ
ฉลอง 238 ปี
ความยาว 283เมตรอืม
ความยาวนี้ 283แต่ว่าฉลอง238 ปีเมืองด้อกลำดวนครับ
โอ งวดนี้คัก
เพื่อสืบทอดฝีมือช่างทอผ้าจากรุ่นสู่รุ่นต่อยอดมรดกภูมิปัญญาด้านการทอผ้าพื้นถิ่นดั้งเดิมไว้ไม่ให้สูญพันธุ์ครับ
ครับ
โดยเมื่อวันที่ 20 นี้คือพิธีเปิดคือวันที่ 18 ท่านรัฐมนตรีมาวันที่ 20 นะฮะวันที่
อือฮึ
20 นี้ที่ลานโคปุระครับสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ
80 พรรษาเกาะห้วยน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายสุทธิพงษ์จุนเจริญรู้จักไหมแล้วคนนี้คือใคร
ใครล่ะครับ
นายสุทธิพงษ์จุนเจริญเอ้าไม่รู้จักเหรอ
<chuckles> ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
ท่านเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนครับ
โอ้โฮอ๋อ
ได้เดินทางมาเป็นประธานในการพิธีเปิดเฉลิมฉลอง 238 ปีจังหวัดศรีสะเกษ และก็กิจกรรมร้อยดวงใจจากภูมิปัญญาสู่พื้นผ้าชาวศรีสะเกษมีเสียงเอ็กโคด้วยศรีสะเกษเกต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 
แม่
ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษได้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับโดยมีกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยการมอบประกาศกิตติคุณนะฮะ ให้แก่ผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการจัดการแสดงการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางด้านวัฒนธรรม 22 อำเภอ การแสดงนิทรรศการของหน่วยงานราชการสถานศึกษา โดยกิจกรรมที่สำคัญของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็คือการทอผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดศรีสะเกษที่เรียกว่านะครับต้องเอ็กโคด้วยที่เรียกว่า
อื้อฮือ
ผ้าทอเบญจศรีอันนี้ห้ามเอ็กโคนะฮะ อันนี้ว่านี้เอ็กโคได้ แต่ว่าผ้าทอเบญจศรีนี่ห้ามเอ็กโคครับเพราะว่า
อาตัดออกไปอันตรายอันตราย
ให้ตัดออกไปเพราะอันตรายเพราะเปิดเอ็กโคแล้ว ความยาว 238 เมตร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 อันนี้เอ็กโคได้ครับผม
อืม
จากทุกอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษครับร่วมกันทอขึ้นมาเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์โลกเพื่อส่งมอบให้แก่อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับนำไปเก็บรักษาและก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ต่อไปครับ
อืม
ส่วนท่านผู้ว่านะครับนายวัฒนาพุทธิชาติท่านผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกษครับก็เป็นคนกล่าวต้อนรับและก็มีนายจรินทร์รอบการพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้กล่าวรายงานนะครับมีนายธงชัยเจริญพนิกุลนายสำรวยเกียรติกุลนะฮะ ดีนะว่านายสำรวยนี่คือไม่ใช่ครูนะฮะ นายสำรวยเกียรติกุลครับและก็นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตนายวิชัยตั้งคำเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดโอ้ที่กล่าวมานี่เป็นรองผู้ว่าหมดเลยนะครับ <laughs> แล้วก็นำหัวหน้าคณะส่วนราชการและก็ข้าราชการพ่อค้าประชาชนมาให้การต้อนรับและก็ร่วมพิธีอย่างเต็มที่ครับ
ครับ
โดยทางด้านนายวัฒนาพุทธิชาติท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าการจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อสืบค้นรวบรวมรักษามรดกภูมิปัญญาด้านการทอผ้าพื้นถิ่นด้วยเทคนิคการทอการยกดอกการมัดย้อมเกิดเป็นลวดลายโบราณที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะพื้นถิ่นจังหวัดศรีสะเกษสืบทอดฝีมือช่างทอผ้าจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อเป็นการสืบสานและก็รักษาการต่อยอดมรดกภูมิปัญญาด้านทอผ้าพื้นถิ่นมิให้สูญหายไปครับจึงได้กำหนดให้มีกิจกรรมการทอผ้าพื้นถิ่นจังหวัดศรีสะเกษ เขาใช้คำว่า แล้วผ้าแต่ละชิ้นนี่ต่อกันด้วยลายโบราณครับ
อืม
ซึ่งได้ใช้วิธีการรวบรวมผ้าได้ทั้งหมดฮะ179 ชิ้นครับ
ครับ
มีความยาวรวมแล้วนะครับ283 เมตรครับ โอ้ยาวนะ283 เมตรนี่ครับ
โอ้ยาวๆครับ
นะครับซึ่งก็จะนำไปเก็บรักษาไว้ที่หอศิลปวัฒนธรรมม.ราชภัฏจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นการเรียนเพื่อเป็นการแหล่งข้อมูลแก่พี่น้องประชาชนและก็เยาวชนสืบทอดต่อไปครับโอ้
ครับ
ทั้งหมด
โอ้ขม
179 ชิ้น
วลเลยนะขมวลเลยอืม
ม้วนเลยนะครับ แล้วก็ยาวต่อกัน283 เมตรเป็นผ้า
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นผ้าเบญจสีนะ
อืม
ฮะเดี๋ยวเราต้อง เอ่ยชื่อนิดหนึ่งครับเป็นผ้าเขาเรียกว่าเป็นผ้าทอเบญจสีครับ
อืม
เบญจสีเบญจก็5สีก็คือ5สีครับ
ครับ อือฮึ
นี่ทางท่านอธิบดี
หลากสีเลยแหละครับ <chuckles>
ท่านอธิบดีท่านนี่เป็นงานของพัฒนาการเขานะครับ
ครับ
นี่เป็นการบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์นะครับวันเปิดใหญ่นี่คือท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังมา
ครับ
นะจังหวัดเล็กกว่าอุบลเรานะแต่ว่าทำงานได้ยิ่งใหญ่นะฮะก็มีบางคนมากันแนะกันแหนในเฟซบุ๊กผมนะแต่ว่าพวกเราก็ไม่อยากพูดออกอากาศเนาะ
ว่า <chuckles>
ว่าทำไมจังหวัดเล็กๆเนี่ย เขาทำงานได้ยิ่งใหญ่กว่าจังหวัดที่มีคำว่าราชธานีอะไรประมาณนี้เราพูดไปก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ
อืม ครับ อย่าให้ต่อเลยครับ
<laughs>
<chuckles>
ประมาณนี้
เดี๋ยวมันจะขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อย
<laughs> ครับผมแต่แมนบ่แมนแหละครับก็บอกไปเนี่ยเพิ่นก็ว่าไปเนาะแต่ว่าผมเองก็มองว่าแม่
<chuckles> เออ
แต่ละจังหวัดเขาก็มีศักยภาพนะแต่ว่าก็เป็นคนอีสานด้วยกันด้วยความ
ใช่ ใช่
ภาคภูมิใจนะฮะ
ก็ต้องยอมรับนะเขาพัฒนาเร็วจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกีฬาและอะไรต่างๆศรีสะเกษเนี่ยค่อนข้างที่จะ
แล้วทำไมเขาถึงพัฒนาเร็วกว่าเราที่นี่เนี่ยมันจะรู้จริงๆนะเนี่ย
โจทย์มันอยู่ตรงนี้ครับ <chuckles>
ทำไมเราเป็นเมืองนักปราชญ์แท้ๆนะครับแล้วทำไม
อะฮะสสก็น้อยกว่าเรา
เราสสตั้ง11คนนะครับ
อือฮึ นะเนี่ย
ทรัพยากรก็มากกว่าพื้นที่ก็กว้างขวางกว่าประชากรก็มากกว่ารายได้ต่อหัวก็มากกว่ามันเป็นอีหยังเนาะจังสู่เขาบ่ได้เนาะ
พื้นที่ก็กว้างกว่าประชากรก็เยอะกว่างบประมาณก็เยอะกว่า แน่ ค่าหยังน้อ
ผมจีหาไทเปย้อนอีหยังเนาะ
<chuckles> เป็นปริศนาทิ้งไว้
ครับ
<chuckles> เราก็อยากรู้เหมือนกัน <chuckles>
แต่ว่าผมนี่สามารถบอกได้นะว่าถ้าจะซื้อบ้านนะครับไปที่เจริญทรัพย์ครับ
อือฮึ อา
เจริญทรัพย์โมเดิร์น
ครับอัน
โครงการ2แล้วก็โครงการ3นะครับโครงการ2นี่ก็อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์เยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยมส่วนโครงการ3อยู่ที่บ้านจันทร์โครงการแรกนี้อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยครับแล้วก็125หลังนะครับมีคนจับจองไปแล้ว 80-90% ทีนี้ก็พบว่าความต้องการยังมีมากอยู่ครับผมแต่ว่าเขาอยากได้ บ้านสไตล์โมเดิร์นแต่หลังคาอยากให้เป็นทรงปัญญาครับแล้วก็หลังคานี้เป็นสีเทาเข้มดูแล้วฮารุฮาราครับแล้วก็มีทั้งหมดนะครับพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมาก3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารและก็ด้านหลังยังสามารถต่อเติมเป็นห้องซักล้างได้ด้วยแล้วก็รวมทั้งด้านหน้าสามารถจอดรถได้2คันเลยครับแล้วก็ลานด้านหน้าเนี่ยโอ้สวยงามมากครับพื้นที่มีให้เลือกตั้งแต่55ตารางวา60 70นี่คุณสามารถเลือกได้ราคาก็ต่างกันนะครับ โครงการ2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ยิ่งยังกับโตโยต้าดีเยี่ยมทางไปจังหวัดอำนาจเจริญส่วนโครงการ3อยู่ที่บ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับถ้าเผื่อใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้กับคุณสุนันท์นะครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการการก่อสร้างก็ใช้วัสดุ SCG ที่มีคุณภาพมั่นใจได้ครับโทรหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง 0856321118 ครับและก็ขณะเดียวกันคุณเกตก็แจ้งมาว่าตอนนี้คุณเกตได้นำเอาบ้านเจริญทรัพย์วิลล่าโครงการ12ครับซึ่งอยู่ที่ซอยชยางกูล 44-2 นี้มาลดราคาหลังละ 120,000 บาทสูงสุดนะครับ 150,000 บาทครับ
โอ้โฮต้องรีบเลยครับ
อยู่ที่ซอยชยางกูล 44-2 สามารถติดต่อหาคุณสุนันท์ได้เลยครับกับเจริญทรัพย์วิลล่าครับ
ครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับโคเวออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สวยงามทีเดียวนะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกติในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีนะครับสนใจอยากจะได้โคเวไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์สั่งซื้อมาที่เราได้นะครับ090 370 1013และก็0817908442ครับ
หลังจากที่มีบ้านและมีเครื่องกรองน้ำแล้วนะครับอยากจะมีรถนะครับ ไปที่นี่ฮะอีซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบดิษอุดมน้ำเย็นแล้วก็บุญทริกครับ เห็นรูปว่าสวยเห็นตัวจริงนี้สวยยิ่งกว่าในรูปอีกครับ
อืมฮึ
โดยเฉพาะ MU-X นะ คุณชลทิศจะไม่ว่าผมไม่ได้ซื้อรถใหม่ป้ายแดงมานี่เป็น10 กว่าปีแล้วนะที่ไม่ได้สนใจไม่ใฝ่ในรถใหม่ป้ายแดงเลยครับผม
ครับ อืม อืมพอเห็นอีซูซุเป็นยังไงครับ
พอมาเห็นตัว MU-X นะฮะเห็นตัวนี่ฮะตัว Isuzu ตัวใหม่นี่
ครับ
โดยเฉพาะตัว MU-X ใหม่ 2021 นี่ฮะที่ผมไปแนะนำนี่ฮะ
อือฮึ
ดูสเปคดูการทดสอบดูทุกอย่างแล้วครับเป็นครั้งแรกในรอบ15 ปีที่มีความรู้สึกว่าถ้าเผื่อผมจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงสักคันหนึ่งนะ ผมจะเลือกเอาตัวนี้แหละ
ต้องนี่เลยอีซูซุเลย
ตัว MU-X นี่แหละครับ
ครับ
เป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าผ่านการไตร่ตรองมากว่า 15 ปีครับ
อืม
จะยอมทิ้งอุดมการณ์ของตัวเองที่ว่าจะซื้อรถเฉพาะรถมือสองนะครับ
อืม
หันมาซื้อรถใหม่ป้ายแดงเพราะ All New ครับ MU-X ตัวใหม่ครับ
อืม ใจอ่อนเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ้โหฟังก์ชันของเขานี่ให้มาเยอะมากครับ
ครับ
ครบทุกอย่าง ครบทุกอย่างเท่าที่มันจำเป็น แล้วก็บางอย่างอาจจะเกินความจำเป็นด้วยซ้ำไปแต่ว่าถือว่าให้มากครับแล้วก็ราคาเป็นราคาที่แตะต้องได้ตัวท็อปนะ
อืม
1,579,000 ลองคิดดูผมจำได้แม้กระทั่งราคาครับ
ครับ
1,579,000 ตัวท็อปตัว Unlimited ครับ
อือฮึ ครับ
ส่วนตัวเริ่มต้นตัว Active นะครับราคาเริ่มต้นที่ 1,109,000 ครับ แล้วก็ให้มาเรียกว่าเหลือเฟือเลยแต่ถ้าเปิดกำลังซื้อเรายังไม่มากขนาดนั้นนะ
ครับ
แนะนำไปซื้อตัว All New Isuzu D-Max
อือฮึ
ตอนนี้เขาออกใหม่คือ 1.9S Gear Auto
ครับ
แล้วก็ Open Cab 4 ประตู 1.9S Gear Auto ครับ ให้ขับฟรี 3 เดือนครับมีเงินแค่
อือฮึ
1,800 บาทออก
ออกรถได้ทันที
ป้ายแดงได้ ขนาดออกมอเตอร์ไซค์ก็ยังใช้เงินมากกว่านี้นะ
<chuckles> นะ
ผมไปซื้อมอเตอร์ไซค์ยังใช้เงินมากกว่านี้ครับอันนี้รถกระบะ4ประตูนะครับ
อะฮะ ครับ
ใช้เงินหมื่นกว่าบาทออกรถใหม่แล้วยังขับฟรี3 เดือน
3 เดือน
บ้าไปแล้วครับผม
อื้อฮือ
ไปเลยนะฮะ Isuzu D-Max นะครับทางด้าน Isuzu ตามปักภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ โอ้พูดขนาดนี้ถ้าเผื่อไม่ซื้อไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
<chuckles>
ผมเองก็ยังยอมรับว่าตัวเองชอบจริงๆเลยนะครับ
ครับ
นี่คือจากใจเลยนะครับของคนที่ทำรายการไม่ใช่โฆษณานะนี่พูดจากใจเลย